ณป่าแห่งหนึ่งที่มีซอมบี้บุก ฮ่าฮ่าเดี๋ยวเชื้อซอมบี้นี่ข้าจะยึดครองโลกแล้วกลับมายิ่งใหญ่อีกครั้งหนึ่งดูนะสิซอมบี้มีพลังวิเศษซอมบี้น้ำแข็งซอมบี้ผี และก็ซอมบี้ อะไรก็ได้เอาละนั่นไง ภูเขาที่เราจะต้องไปมีบ้านอยู่เราจะพักได้สักสองสามวันนะ เปิดไฟ โอ้พระเจ้า
รีบหนีไปที่นี่มันมีซอมบี้มาช่วยด้วย วิ่งกลับ เข้าไปแล้ว เร็วๆกิ้งรีบมาเลยเชได้เด็กไปดูทีวีสักแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวดูข่าวซอมบี้ก็
สวัสดีครับคุณผู้ชม นี่มาอยู่กับผมข่าวโลกแตก ซึ่งนี่เป็นรายการข่าวโลกแตกงานแรกของเรา เราจะมาพูดถึงเรื่องซอมบี้สวัสดีครับซอมบี้กำลังจะบุกโลก ไปดูภาพสดจากไทยสดที่ทหารกำลังต่อสู้กับซอมบี้อยู่นะครับคุณผู้ชมคนยิงตาซอมบี้ปัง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  นั่นแหละครับคุณผู้ชมพระเจ้า เอาขวานไปกิน วูวูวูปึกตายซะ ตู ตู